สวัสดีค่ะพ้อกันกับป้ารุณค่ะป้ารุณพาเพลินค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอยู่ทางบ้านน้องเคสค่ะบ้านน้องเคส ไอ้ยายทวดให้ป้ารุณมาเฮ็ดอีหยังกับบ้านน้องเคสค่ะ ไปเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะมื้อนี้มาพ้อกันทางบ้านน้องเคสคือเก่าค่ะ ไอ้ หลังจากที่ไอ้น้องดาวเนาะค่ะน้องดาวกักตัวอยู่นี่แล้วค่ะครบเรียบร้อยก็ผ่านไปโดนเติบแล้วเนาะค่ะหลายมื้อแล้ว ไอ้เพิ่นก็ได้มาเฮ็ดทำความสะอาดเฮ็ดหยังออกค่ะแต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้ป้ารุณก็จะมาทำความสะอาดอีกรอบนึงค่ะ เพราะว่าอัน นี่ล่ะค่ะเฮียนบ่มีผู้อยู่กับแปลนโล่งๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ เพราะว่ามื้อนี้ยายทวดก็สั่งให้ป้ารุณนี่มาทำความสะอาดออกอีกรอบนึงค่ะ ไอ้เพราะว่ามาทำเพราะว่าของเฮาก็เก็บเหลือแต่ไอ้ นี่ล่ะค่ะสาดยางนี่ล่ะ เพราะว่าเฮาเองก็ ก็บ้านก็ว่างคือว่าแล้วเนาะค่ะ เฮาก็เลยยายทวดก็เลยว่าไปเก็บเอาของ ไอ้ให้ป้ารุณน่ะไปเบิ่งของออกมาค่ะไปเบิ่งของออกมาจากบ้าน บ้านป้าแจ๋วเนาะค่ะของที่ไอ้ ที่เพิ่นบ่ค่อยได้ใช้นะคะที่เพิ่นบ่ค่อยได้ใช้แล้ว เพราะว่าคันเฮาจะซื้อใหม่เบิด เฮาก็เงินทุนเฮาก็บ่หลายนะค่ะ ไปเบิ่งค่ะว่าป้ารุณสิได้หยังแหน่มามามาให้ยายทวดค่ะ นี่ค่ะยายทวดให้ป้ารุณมาเอาโซฟาไปให้น้องว่าซั่นค่ะ เอาโซฟาไปไว้เรือนหลังสีน้ำเงินว่าซั่นค่ะแต่ว่าเฮาเฮาบ่ทันได้เก็บของออกเนาะ โซฟาสองตัวนี่แล้วก็ อาจจะมีโทรทัศน์นำค่ะโทรทัศน์นำ เพราะว่าบ้านน้องเขตนี่ก็บ่คันมีหยังเนาะค่ะแล้วก็คันเราจะซื้อใหม่เบิดน่ะมันก็เป็นการลงทุนไปหลายค่ะเป็นลงทุนไปหลายก็เบิดหลายค่ะ เพราะว่าอันนี้เราเอาไว้เราก็บ่ได้ใช้คือว่าล่ะค่ะเพราะว่า ยายเทพตะกี้เพิ่นก็ซื้อไว้หลายชุดค่ะ ไว้หลายชุดแรง เพิ่นก็ว่าซื้อมาไว้ให้ยายทวดกับหลานเพิ่นนั่งว่าซั่นค่ะแต่ว่า พอหลานเพิ่นออกไปนอนบ้านแพ้วพราวแล้วก็ ป้าแจ๋วว่าก็มีแต่ฝุ่นจับซื่อว่าซั่นค่ะ
ผมเปรียวว่าโดดหก
หกว่าซั่น
โทรหาผมคนนั้นมาโหลด
ไอ้นี่แหละค่ะ นี่ค่ะขนขึ้นรถเรียบร้อยค่ะเฮาก็จะ เอาออกไปทางบ้านน้องพุ่นล่ะค่ะ ได้โซฟาไปสองสองชุดค่ะ นี่ค่ะหลังจากที่ป้ารุณกับลุงจันค่ะพากันไปขนเอาของออกมาไว้ให้น้องค่ะ ส่วนหนึ่งเฮาก็อันนี้เป็นโซฟาค่ะโซฟาพอให้น้องน้องได้นั่งเนาะค่ะโซฟา แม่เทพซื้อไว้ก็ตะโดนราคาซื้อไว้ว่าอั่น ไอ้ อยู่ในบ้านล่ะค่ะอยู่บ้านป้าแจ๋วแต่ว่า <coughs> บ้านนี้เพิ่นบ่ค่อยได้ใช้นะคะบ่ค่อยได้ใช้ ป้าก็ขนออกมาประมาณสามตัวสามชุดนะคะ เป็นโซฟาสั้นนะคะ แต่ว่านี่คือเอาไว้แนวนี้ป้าบ่ได้ทำความสะอาดออกนะคะ ทำความสะอาดออกแล้วก็จั่งส่วนหนึ่งก็เอาเข้าไปไว้ในบ้านล่ะค่ะ เพราะว่าก็เอาโต๊ะคอมเอาหยังมานำแล้วก็เอาโทรทัศน์มานำนะคะ พอกลางเว็นมาหรือว่าช่วงคนมาหลายๆจั่งซี้ก็จะให้น้อง พากันมาเฮ็ดงานอยู่พี้นะคะมาเฮ็ดงานอยู่พี้มาไอ้ คือว่ามานั่งเล่นเนาะค่ะมานั่งเล่นมานั่งไอ้นี่กันอยู่พี้ค่ะ เพราะว่ายายทวดเองก็จะออกมาพี้ล่ะค่ะมานั่งเล่นอยู่พี้คือกันค่ะ เพราะว่ามันจั่งกว้างจั่งขวางดีค่ะ บ้านแพรวพราวก็กว้างอยู่ค่ะแต่ว่าไอ้อั่น เวลาแอดมินเพิ่นเฮ็ดงานหรือว่า มีแขกมาหลายๆจั่งซี้มันก็ คล้ายๆว่าจะเต็มบ้านจั่งซี้นะค่ะเราก็เลย มีความคิดกันว่าคันหนูดาวเซากักตัวแล้วทำความสะอาดออกดีแล้วก็ จะพากันมาเล่นอยู่พี้ล่ะค่ะมามาพากันมาไอ้เฮ็ดงานอยู่พี้ค่ะ ก็บ่แน่เนาะค่ะตุ้ยนุ้ยก็อาจจะได้มา มาเล่นอยู่พี้ดู๋ขึ้นก็ได้นะค่ะเพราะว่าไอ้อั่น กลางเว็นมาว่าให้น้องพากันมานั่งเฮ็ดงานหรือว่ามาเฮ็ดหยังอยู่พี้ก็ได้นะค่ะ นะคะ ทางด้านหน้าบ้านค่ะ ป้ารุณตัดหญ้าไปบ่ทันได้โดนเดะค่ะนี่ ขึ้นยาวอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ป้ารุณก็จะได้มาตัดหญ้าหรือว่ามาเฮ็ดอิหยังใหม่อีกคือเก่าล่ะค่ะให้มันสะอาดหูสะอาดตาค่ะ นี่ล่ะค่ะ เพราะว่า เอฟ ซี บางท่านก็ว่าคือบ่พากันไปนั่งเฮ็ดงานหรือว่าพากันไปนั่งเล่นอยู่ทางบ้านน้องเคสเนาะค่ะ เพราะว่ามันจั่งกว้างแล้วก็ ไอ้ แต่ว่าก็ลมเย็นดีดีเด้อค่ะอยู่นี่ ลมเย็นดีอยู่ค่ะ เพราะว่าก็มีหม้องนั่งระเบียงด้านหน้านี่หม้องนั่งไอ้ เล่นได้สบายเลยค่ะเพราะว่าเราเราจะเอาโต๊ะหรือว่าเอา อันนี้มานั่งเวลามานั่งกินข้าวพี้ก็ได้นะคะตรงนี้ค่ะ จะมีระเบียงจะกว้างเลยค่ะ แล้วก็มื้อนี้ป้า ป้าก็ได้รับมอบหมายจากยายทวด ให้เอิ้นทีมช่างมาเฮ็ดหยังเนาะค่ะมาเฮ็ดหยังก็จั่งรอถ้าเบิ่งกันเด้อค่ะ นี่ล่ะค่ะ เพราะว่าเราอั่น ยายทวดว่า ให้หาช่างมาไอ้ ติดไอ้อันนี้ค่ะ ติดเหล็กดัดบ่ค่ะติดไอ้อัน นี่ล่ะค่ะ เราจะติดตามหน้าต่างไปนี่ล่ะ แล้วก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะมามื้อใดนะค่ะ เราก็ได้เอิ้นทีมช่างเพิ่นแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปนี้เราก็จะเห็นน้องๆบ่ว่าน้องเคสน้องดาวหรือว่าตุ้ยนุ้ยหรือยายทวดค่ะเพิ่นจะพากัน ไอ้มาเล่นอยู่พี่แล้วก็กลางเว้นมาจะจะพากันมานอนเล่นพี่นะค่ะมาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังจั่งซี้นะค่ะ หรือว่าหนูเคสอาจจะมาเฮ็ดมาเรียนอยู่พี่ก็ได้นะคะเรียนออนไลน์เนาะค่ะ มันก็จะเงียบดีค่ะ นะคะ แต่ว่าอันนี้โซฟาถึงสิเป็นโซฟาเก่าก็บ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะ เพราะว่าเราก็จั่งประหยัดงบหรือว่าอันนี้ไปนำค่ะ เราจะซื้อใหม่เข้าซื้อใหม่ใหม่เข้าบ้านเบิดหลายเราก็เบิดหลายน่ะค่ะเพราะว่า ไอ้ป้าเองก็ พยายามออกช่วยน้องอยู่ค่ะแต่ว่าเราก็ช่วยบ่ได้หลายเพราะว่าป้ารุณเองก็ มีหน้าที่จะรับผิดชอบครัวใหญ่อีกคือกันค่ะคือครอบครัวของแม่ยายเนาะค่ะแล้วก็ลูกๆค่ะ เราก็เลยว่าคันสิให้น้องเคสซื้ออีก อาจจะเป็นมื้อสองมื้อนี่ล่ะค่ะที่ช่างแอร์เพิ่นจะมาติดให้ แต่ว่าตอนกลางเว็นมานี่เราก็นี่ล่ะค่ะ จะพากันมาเล่นอยู่พี่ค่ะ ทางนี้ค่ะป้ารุณก็จะได้มาเฮ็ด เฮ็ดตามห่มตามหยังเพิ่นออกให้ให้สะอาดให้แปลนนะคะ บ่แน่เนาะค่ะอาจจะเอาเปลหรือว่าเอาไอ้นี่เอาโต๊ะ ไอ้มานั่งเล่นอยู่ใต้ร่มมะขามพี่ก็ได้นะคะ นั่นล่ะค่ะ ป้าพาย่างเบิ่งรอบบ้านน้องเคสอีกค่ะ ช่วงนี้ไอ้น้องเคสกับตุ้ยนุ้ยอาจสิบ่ค่อยได้ บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปหรือว่าอั่น ลงคลิปนำกันดู๋ปานใดน่ะค่ะ เพราะว่าตุ้ยนุ้ยเองก็ยากยากค่ะ น้องก็ เร่งอั่น ช่วงหั้นก็เร่งตัดต่อคลิปให้แพรวพราวแหน่แม่นบ่ล่ะค่ะเพลงไอ้ ไอ้นั่นเพิ่นน่ะค่ะ แล้วก็ ยังมาต่อของไอ้เต้ยรังสิมันต์อีกเนาะค่ะเพิ่นก็ งานเพิ่นก็ยากคือกันค่ะ บ่ค่อยมีเวลาปานใดค่ะ บาดเวลาตุ้ยว่างจั่งซี้ก็ น้องเคสผันบ่ว่างจั่งซี้นะค่ะ แล้วก็เวลาน้องบ่ว่างน้องก็ฟ้าวมาเล่นนำเอื้อยนะคะมาเล่นนำพี่ดาว ช่วงนี้ก็เลยจะเห็นน้องดาวนี่กับน้องเคสนี่ลงคลิปนำกันดู๋ๆนะคะ เพราะว่าเราก็คือว่าล่ะค่ะตุ้ยก็มีงานหลักของเพิ่นอยู่แล้วเนาะค่ะคันเราจะไปกวนรบกวนเพิ่นหลายก็ ก็จักจั่งใดเนาะค่ะ เพราะว่าช่วงนี้งานตุ้ยนั่นงานยุ่งอีหลีงานยากอีหลีค่ะ แต่ว่าช่วงไหนว่างๆหรือว่าอันนี้น้องก็จะพากัน ไอ้ถ่ายคู่กันอยู่ค่ะลงคลิปคู่กันอยู่ เพราะว่า ตุ้ยนุ้ยเองก็เฮ็ดงานช่วงกลางคืนนี่เดึกเด้อค่ะเดึก ประมาณตีสองตีสามอยู่แล้วค่ะ บ้านนี้สิมาว่างเอาช่วงช่วงอันเดึกแห้งน้องกับน้องก็จะบ่ได้ลงไปหากันน่ะนะค่ะ บ้านช่วงเช้าจังสีบางเทื่อตุ้ยเนี่ยก็ประมาณสี่โมง สามสี่โมงนะคะเพิ่นเพิ่นก็เพิ่นนอนเดึกคือว่าแล้วเนาะค่ะเพิ่นนอนเดึกก็ ก็ต้องลุกสายจักหน่อยนะคะ เขาก็เลยเวลาบ่ทอกันปานใดค่ะเวลาบ่บ่ไอ้ บ่ว่างท่วมกันปานใด นี่นะค่ะจังไดก็ให้ทั้งนั้น แม่แม่ เอฟ ซี เด้อค่ะให้รอเบิงรอชมของน้องเคสค่ะรอเบิงคลิปค่ะ เพราะว่าคือว่าราคาช่วงนี้น้อง จักสิว่างไหนเนาะค่ะมันก็บ่ว่างอีหลี ค่ะ บางเทื่อเพิ่นก็ออกนอกพื้นที่ ไอ้ ติดตามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปถ่ายคลิปหมองหันหมองนี้เนาะค่ะเพราะว่ามันก็เป็นหน้าที่ของตุ้ยเนาะค่ะ หางเทื่อน้องเกดก็บ่ได้ตามไป นะคะ นี่นะคะ แต่ว่าเอ็นน้องบ่ได้ถ่ายกับตุ้ยน้องก็ได้ถ่ายกับเอื้อยหรือว่าถ่ายกับป้าอุหรือว่า อันกับน้องนาริตะก็ลงอยู่เรื่อยๆอยู่ค่ะน้องก็ลงคลิปดูอยู่ช่วงนี้ป้าก็ ก็เบิ่งเบิ่งอยู่คือกันล่ะค่ะแต่ว่าเฮาก็คือว่าล่ะค่ะจักหน้อยนี่ช่วงไลฟ์สดค่ะใกล้จะไลฟ์สดนี่น้องก็จะมีเวลาว่าง ถ่ายนำกันอยู่ค่ะ ช่วง ประมาณใกล้จะไลฟ์สดนี่เพราะว่า เที่ยวพาจะบ่พาเฮ็ดงานงานอย่างอื่นปานใดเพราะว่าจะให้น้องๆนี่พากันซ้อมร้องเพลงนะค่ะ เฮาก็จะ ได้มีโอกาสได้ถ่ายนำกันกับช่วงช่วงนั้นล่ะค่ะ ค่ะจังไดก็รอรอชมเด้อค่ะจังไดก็อย่าฟ้าว ไอ้ จังไดล่ะ กะติชมก็ได้อยู่ค่ะเพราะว่าติชมตักเตือนเนาะค่ะก็ได้อยู่เพราะว่าน้องเองก็ หาเบิ่งเทื่อเบิ่งเบิ่งแล้วก็ คือจังน้องก็แยกแยะบ่ทันออกปานใดนะค่ะ เพราะว่าน้องก็ คือว่าล่ะค่ะเด็กน้อยมันก็ ก็อยู่ในช่วงกำลังปรับตัวเนาะค่ะปรับตัว ค่ะ บางเทื่อเฮาก็ไปวุ่นวายกับน้องแฮงหลายเฮาก็ มันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของน้องคือว่าล่ะค่ะป้ารุณเองก็ห่าลางเทื่อก็ย้านหลานเครียดคือกันเด้ค่ะเวลาบอกดูหลาย เวลาบอกน้องจั่งซี้เพราะว่าเฮาก็ จั่งใดล่ะ แม่นป้ารุณสิเลี้ยงมาแต่น้อยหรือว่าอยู่นำกันมาแต่น้อยๆห่าลางเทื่อเฮาก็ ก็ย้านน้องเครียดคือว่าล่ะค่ะ <laughs> คันบอกดูหลายก็เลยค่ะ จั่งใดก็รอชมช่วงที่เพิ่นว่างเนาะค่ะจั่งสิไอ้จั่งจะได้เห็นน้องไอ้ ลงคลิปลงหยังนำกันนะคะ นี่ล่ะค่ะป้ารุณก็จะได้มาทำหน้าที่ตัดหญ้าอีกคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นขึ้นบ่ทันสูงแรงคักปานใดนะค่ะ นี่ล่ะค่ะ เพราะว่า บ้านมันก็อยู่ติดกันหาลางเทื่อตุ้ยนุ้ยก็อาจจะคันเพิ่นว่างอีหลีหรือว่าไปถ่ายงานมาจั่งซี้ว่างอีหลีก็อาจจะมาเล่นอยู่พี้เนาะค่ะ มาเล่นอยู่พี้ เดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะเห็นน้องๆเนาะค่ะพากันมาถ่ายคลิปลงคลิปอยู่กับบ้านหลังหลังนี้ล่ะค่ะ หลังของน้องเคสนี่ล่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดคลิปนี้ป้ารุณจะไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป้ารุณนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ